คุณเป็นคนหนึ่งที่คิดหรือเปล่าคะว่าไปซื้อของในช็อปแบรนด์เนมเนี่ยมันก็ต้องได้ของแท้ 100% สิ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่คิดแบบนั้นนะคะ บอกได้เลยว่าคุณคิด ผิดค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เลยค่ะ ล่าสุดนี้มีข่าวใหญ่ออกมาว่า Louis Vuitton ขายของปลอมให้กับลูกค้า Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวโมสจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวที่โด่งดังมากในขณะนี้ในโลกแบรนด์เนมค่ะ ก็คือแบรนด์ Louis Vuitton นะคะ ขายของปลอมจากช็อปให้กับลูกค้าที่เดินมาซื้อของในช็อปค่ะทุกคนฮัลโหลมันเป็นไปได้ยังไงอะแล้วอย่างนี้เราจะเชื่อใจร้านแบรนด์เนมที่เราเดินเข้าไปได้อีกยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจบยังไงค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังกันค่ะโมสขอแนะนำกางเกงของแบรนด์argentee ให้ทุกคนได้รู้จักก่อนนะคะ แบรนด์argentee เนี่ยเป็นแบรนด์ที่โมสรักมากนะ ตอนนี้เนี่ยใส่แทบทุกวันเพราะว่าทรงสวยมาก อยากให้สาวๆที่มีปัญหามีพุงก้นย้อย ใส่อะไรก็ไม่พอดีใส่อะไรก็ดูเพละแบบโมสนะคะ ได้รู้จักกับกางเกงargentee ค่ะ argentee เป็นแบรนด์ไทยที่ผลิตกางเกงรุ่นที่ถูกซื้อซ้ำมากที่สุด และมีไซส์ให้เลือกถึง 10 ไซส์ค่ะ ตั้งแต่ไซส์ XS ไปถึง 6XL เลย ด้วยความที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาเข้าใจถึงสรีระที่แตกต่างกันของผู้หญิง เขาก็เลยเลือกใช้เนื้อผ้าพิเศษ และเทคนิคการตัดเย็บขั้นสูง ที่จะช่วยให้หุ่นของผู้หญิงทุกไซส์ทั้งยังเสริมสัดส่วนพรางจุดกวนใจเวลาสวมใส่กางเกงโดยเฉพาะมาพร้อมกับดีไซน์คลาสสิกเหนือกาลเวลาที่ match ได้ทุกลุคทุกสไตล์ใส่ได้ทุกโอกาสมาให้เลือกถึง 8 สีด้วยกันโมสบอกเลยนะคะว่าใส่สวยจนต้องมีทุกสีจริงๆค่ะ เขามีสีอะไรให้เลือกบ้าง เดี๋ยวโมสพาไปดู ทางแบรนด์argentee เนี่ยใส่ใจมากเขาทำตั้งแต่สีที่แบบเป็นทางการนะคะ ไปจนถึงสีที่ดูสดใสใส่ได้ในวันสบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาล สีครีมนูด สีขาวออร่า สีงาช้าง สีแดงเบอร์กันดี้ สีแดง ruby red สีกรมท่า แล้วก็สีดำค่ะ กางเกงargentee เนี่ยเป็นกางเกงที่ใส่แล้วโมสรู้สึกว่ามันสวย 360 องศา ถึงขนาดที่ว่าทางแบรนด์เนี่ยบอกเองเลยนะคะว่าใส่แล้วสวย 360 องศากล้าให้คุณซูมเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เทคนิคการตัดเย็บเนี่ยเรียกได้ว่าเอาไปเทียบกับแบรนด์เนมได้แบบไม่อายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงด้านตะขอไร้รอยและกระดุมเพื่อเพิ่มความเป๊ะ และในส่วนของขอบเอวด้านนอกและกระเป๋านะคะ ใส่ออกมาแล้วก็แนบไปกับช่วงสะโพกช่วยเสริมให้ช่วงสะโพกดูมีทรงมากยิ่งขึ้นค่ะ และช่วงเอวค่ะมีการกุ้นผ้าด้านในแบบ 2 ชั้นทำให้กระชับสัดส่วน ตัวเนื้อผ้าเองเนี่ยก็มีน้ำหนักใส่แล้วรู้สึกสบาย ฝีเย็บฝีเข็มอะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเนี้ยบแบบสุดๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะสามารถไปติดตามรายละเอียดได้เลยที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะคะโมสการันตีได้เลยนะคะว่ากางเกงของargentee เนี่ยควรจะเป็นกางเกงที่มีติดตู้ของทุกคนเอาไว้อย่างน้อย 1 ตัว เพราะไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรค่ะ กางเกงตัวนี้เอาอยู่แน่นอนใส่ออกมาแล้วสูงผอมเพรียวแบบทันทีเลย ไปค่ะ เราไปฟังเรื่องราวของแบรนด์ Louis Vuitton ที่เขาขายกระเป๋าปลอมให้กับลูกค้ากันเลย Hola ทุกคนคงจะคุ้นเคยนะคะกับกระเป๋าที่เป็นงานลอกเลียนแบบนะคะแล้วก็ขายกันอยู่ตามท้องตลาดนะซึ่งแบรนด์ Louis Vuitton เนี่ยโมสบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ครองใจตลาดนะคะครองใจของหลายๆคนนะทำให้คุณสามารถเห็นกระเป๋าของแบรนด์ Louis Vuitton ที่เป็นแบบลอกเลียนแบบเนี่ยได้ทั่วๆไปเลยและที่สำคัญเรื่องนี้ค่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองจีนเรียกได้ว่าเป็นต้นตอของการผลิตของลอกเลียนแบบที่ทำออกมาได้เหมือนมากๆด้วยตอนนี้แบรนด์ใหญ่จากฝรั่งเศสอย่าง Louis Vuitton เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหกำลังร้อนเป็นไฟเลยค่ะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็พุ่งประเด็นไปที่ทำไม Louis Vuitton ถึงขายกระเป๋าปลอมให้กับลูกค้าได้และเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในช็อปแบบที่เป็นช็อปที่เราไปซื้อของใน Louis Vuitton กันนะคะเรื่องราวนี้ค่ะเกิดขึ้นที่เมืองฉางชาไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าอยู่ที่เมืองจีนนะคะก็เกิดขึ้นที่ช็อปแห่งหนึ่งณเมืองนั้นนะคะเป็นช็อป LV เนี่ยแหละแล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งค่ะเขาไปซื้อกระเป๋าของ Louis Vuitton รุ่น Virgilard นะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่ราคาของกระเป๋าเนี่ยก็ไม่น้อยเลยค่ะอยู่ที่หลักประมาณ 2,000 2,000 3,000 ยูโรประมาณนั้นเลยนะแล้วหลังจากที่ลูกค้าคนนี้เนี่ยซื้อกระเป๋าของ Louis Vuitton ใบนั้นไปใช่ไหมคะเขาก็เอากลับไปบ้านแล้วก็เอาไปส่งให้กับเขาเรียกว่าเหมือนแบบบุคคลที่3คนที่รับตรวจกระเป๋าว่าเป็นของแท้หรือของปลอมเอาไปส่งให้เขาตรวจให้นะคะแล้วปรากฏว่าผลที่ได้ออกมากระเป๋าใบนั้นที่เขาซื้อมาจาก Louis Vuitton เป็นของปลอมค่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะทาง Louis Vuitton ค่ะเขาก็ได้พูดคุยกับลูกค้าคนนั้นนะคะแล้วก็ได้จัดการเรื่องราวตกลงอะไรกันเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะคะทาง LV ก็ออกมายืนยันว่าทาง LV เนี่ยเขาไม่เคยขายกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าของปลอมจากช็อปของเขาและจะไม่มีทางขายกระเป๋าของปลอมจากช็อปแน่นอนเรื่องนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะจบนะคะแต่ว่านักสืบโซเชียลอย่างเราๆนะคะก็ไม่ปล่อยให้มันจบง่ายๆแน่นอนเพราะว่ามันมีบางอย่างที่น่าสงสัยอยู่ค่ะทุกคนอย่างแรกเลยก็คือทำไมลูกค้าที่ซื้อกระเป๋าจากช็อป Louis Vuitton นะคะลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเราซื้อของจากช็อป Louis Vuitton เราจะเอากระเป๋าที่เราซื้อจากช็อปอะไปส่งให้คนที่รับตรวจกระเป๋าอะเขาตรวจให้เราเหรอทำไมเราถึงไม่แน่ใจว่าของที่เราซื้อจากช็อปมันเป็นของแท้ใช่ไหมมันแปลกมากเลยถ้าเกิดว่าเราไปซื้อมือสองมาอย่างเงี้ยเข้าใจได้หรือว่าเราไปรับต่อมาหรือเงี้ยเราเข้าใจได้แต่นี่ตัวเองเป็นคนเดินเข้าไปซื้อในช็อปทำไมถึงรู้สึกว่าต้องเอากระเป๋าไปตรวจว่ามันเป็นของแท้หรือมันเป็นของปลอมหลายคนก็เลยสงสัยเขาว่าทำไมเขาถึงเอาของไปตรวจมันมีอะไรที่มันแบบมีเงื่อนงำอยู่ด้านในหรือเปล่าหรือว่าก็มีชาวเน็ตบางส่วนค่ะบอกว่าการที่เกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าพนักงานหรือว่าสตาฟด้านในเนี่ยมีการรับของปลอมเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวอย่างเช่นนะคะมีบางคนบอกว่าอาจจะมีลูกค้าที่ซื้อของแท้ไปนะคะเอากลับไปบ้านแล้วก็เปลี่ยนเป็นของปลอมแล้วเอาของปลอมใบนั้นอะกลับมาคืนที่ช็อปนะคะช็อปก็รับเอาไว้โดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นของปลอมมันอาจจะเหมือนมากหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พอลูกค้าคนนี้มาถึงปุ๊บเนี่ยก็ดันโป๊ะเชะได้กระเป๋าใบที่มันเป็นของปลอมที่ลูกค้าอีกคนนึงเอามาเปลี่ยนเอากลับบ้านไปนะคะก็เลยกลายเป็นว่าทาง LV ขายกระเป๋าปลอมให้กับลูกค้า ซึ่งในกรณีนี้นะความเห็นส่วนตัวโมสว่ามันก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้นะเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเอากระเป๋ามาคืนเนี่ยพนักงานไม่สามารถจะตรวจว่ามันแท้มันปลอมหรืออะไรได้ ซึ่งของแท้สมัยนี้ยิ่งเป็นของแท้ของจีนมันเหมือนมากจนไม่สามารถจับได้ว่าแท้หรือปลอมนะคะบางทีมันต้องใช้ความรู้สึกอะคือแบบมันจับทุกวันอะใบไหนที่จับทุกวันมันใช้ความรู้สึกก็คือเห็นปุ๊บจับปุ๊บถึงจะรู้เลยแต่บอกไม่ได้นะว่าตรงไหนที่ไม่แท้ตรงไหนที่แท้อย่างเงี้ยทำให้อาจจะมีการเกิดข้อผิดพลาดเหล่านี้ขึ้นได้ ส่วนใหญ่เวลาที่คนเอาของไปคืนในช็อปเนี่ยทางช็อปเขาก็จะดูแค่ว่าของมันมีตำหนิไหมนะคะถูกใช้งานแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรพวกนี้เป็นหลักนะคะทำให้กรณีเนี่ยโมสว่าก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือว่าชาวเน็ตบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าพนักงานด้านในอาจจะสับเปลี่ยนเอาของแท้ออกไปแล้วเอาของปลอมเข้ามาหรือเปล่า อันนี้เนี่ยโมสก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่บอกได้ก็คือด้านในเนี่ยมี security guard ที่เรียกได้ว่าเขาดูแลแบบค่อนข้างจะคุมเข้มอ่ะก่อนที่จะเดินเข้าในช็อปนะคะเราจะต้องเปิดกระเป๋าให้ดูเปิดแจ็คเก็ตถ้ามีแจ็คเก็ตนะคะให้ตรวจทุกอย่างก่อนที่จะเดินออกจากช็อปก็ต้องทำเช่นเดียวกันเปิดกระเป๋าเปิดแจ็คเก็ตถอดทุกอย่างนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีใครตรวจก่อนจะออกหรือก่อนจะเข้าจากช็อปได้เนี่ยก็จะไม่สามารถเดินเข้าเดินออกได้นะคะแม้ว่าใครที่แบบว่าสมมติว่าโมสเป็นพนักงานใช่ไหมโมสเป็น SA โมสซื้อของจากในช็อปวันนั้นแล้วโมสหิ้วของกลับบ้านไปก่อนออกจากร้านเนี่ยโมสก็ต้องเปิดกล่องทั้งหมดนะคะแล้วก็โชว์ใบเสร็จว่าทุกอย่างมันตรงกันไหมนะคะถึงจะเดินออกจากร้านได้แต่ว่ามันก็ยังมีช่องว่างอยู่ดีแหละที่มันสามารถจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ได้จากกรณีนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโมสก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีข้อสรุปตายตัวนะคะสำหรับข่าวนี้อันนี้เป็นเพียงแค่การตั้งข้อสงสัยของชาวเน็ตต่างๆนะคะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันดูแปลกๆนะคะในบางส่วนหรือแม้กระทั่งบางคนยังบอกเลยนะว่าเขาอาจจะซื้อของแท้ไปก็ได้แล้วพอกลับบ้านไปเขาก็ไปเปลี่ยนเป็นของปลอมแล้วเอาใบของปลอมไปให้คนที่รับตรวจตรวจแล้วก็เอากลับมาที่ LV มายืนยันว่าเนี่ยฉันซื้อกระเป๋าของปลอมจากเธอมันเป็นไปได้หลายกรณีมากเลยค่ะซึ่งสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีข้อสรุปว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปนะคะหลายคนก็อาจจะแบบหวั่นๆกันแล้วว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าซื้อของจากช็อปยังโดนของปลอมแบบนี้นะคะต่อไปนี้จะมั่นใจได้อย่างไรโมสว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้หลายๆแบรนด์เนี่ยเขามีการรัดกุมในการดูแลช็อปมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านความปลอดภัยนะคะหรือว่าในด้านของการเช็คสต็อกอะไรต่างๆนะคะน่าจะรัดกุมขึ้นมากๆมากๆหลายเท่าเลยค่ะทุกคน แล้วถ้าโมสมีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้อีกนะคะโมสจะเอามาอัปเดตให้ในช่อง Catzilla Most นี้เลย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบรนด์เนมแบบที่ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับกระเป๋าแต่เป็นเรื่องในโลกของแฟชั่นนะคะกดติดตามช่อง Catzilla Most ไว้ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนใครที่รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากแล้วคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องที่มันมีกระเป๋าปลอมหลุดออกมาจากช็อปแบรนด์เนมจริงคิดยังไงคะบอกความคิดเห็นของคุณมาได้เลยที่ใต้คลิปนี้ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย Adios ส